โอเคครับน้องๆมาต้อนรับเข้าสู่บทที่แปดเนาะเรื่องการซื้อขาย การซื้อขายเนาะ การซื้อขายเนี่ย เราจะมุกพูดเรื่องแรกหัวข้อ A ก็คือเรื่องรายได้ต้นทุนกำไรสามตัวนี้เป็นสามตัวหลักในการซื้อขายแบบปกติ ธรรมดาทั่วไปเนาะ บางคนก็อาจจะรู้แล้วบางคนก็จะไม่รู้มันคืออะไร แต่ไม่เป็นไรนะฮะแต่ การซื้อขายการเรียนครั้งนี้เนี่ยจะน้องจะใช้ความรู้พวกนี้ไปตลอดชีวิตนะฮะ รายได้คืออะไรรายได้คือจำนวนเงินที่ได้จากการขายของขายสินค้านั่นเองเนาะตรงๆเลยในหลายๆครั้ง รายได้ควรก็จะเท่ากับราคาขายเนาะเราขายราคาขายเท่าไหร่ เราก็ได้รายได้เท่านั้นเนาะ ส่วนต้นทุนต้นทุนคืออะไรคือจำนวนเงินที่จ่ายไปเพื่อซื้อของมาขาย โอเคนะฮะพ่อค้าเนี่ย จะเอาของมาขายเราเขาก็ต้องไปซื้อของมาก่อน เนาะเงินที่เขาซื้อของไปก่อนที่มาขายเราเขาเรียกว่าต้นทุนขายเราได้เท่าไหร่ก็เรียกว่ารายได้เนาะ โอเค กำไรคืออะไรกำไรคือจำนวนเงินพิเศษ ที่ได้จากการขาย แปลว่าอะไร แปลว่า พ่อค้าเนี่ยซื้อของมาซื้อขนมมาขายเราใช่ไหมซื้อเขาซื้อของมา หนึ่งร้อยบาทโอเคนะฮะ เขาซื้อของมาหนึ่งร้อยบาท เขามาขายเรา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาบวกราคาเพิ่ม จากต้นทุนที่เขาซื้อมาห้าสิบบาทใช่ไหมเขาซื้อของขนมมาหนึ่งร้อยบาทขายให้น้องๆ ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาบวกราคาเพิ่มขึ้นจากต้นทุนห้าสิบบาท นั่นคือเขาเก็บกำไรนั่นเองห้าสิบบาทโอเคนะฮะ กำไรเนี่ยเขาเก็บเข้าไปบอกว่าเขาบอกเป็นค่าเหนื่อยของเขาเนาะ ก็เหมือนเป็นค่าเหนื่อยเขาต้องเดินทางไปซื้อของมา ขนมมาเขาก็คิดค่าเหนื่อยห้าสิบบาท เนี่ยแหละเขาเรียกว่ากำไร กำไร คือเงินพิเศษที่ได้จากการขายคือเงินที่ ที่อะไรสรุปก็คือเป็นเงินที่บวก เพิ่ม จาก ต้นทุนนั่นเอง นี่เห็นไหมก็คือ พ่อค้าซื้อขนมมาหนึ่งร้อยบาทมาขายให้เราหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแสดงว่าเขาบวกเพิ่ม จาก ต้นทุนคือบวกกำไรนั่นเองมาห้าสิบบาทเพื่อให้เราขายแพงขายให้เราแพงขึ้นกว่าที่เขาจะมากกว่าที่เขาซื้อมานะฮะ โอเคเขียนได้เป็นสมการอย่างนี้แหละก็คือรายได้ เท่ากับรายได้หรือราคาขายเนาะราคาขาย ราคาขายเราขายเท่าไหร่เราก็ได้รายได้เท่านั้นเนาะก็คือต้นทุน บวกกับกำไรอย่างเช่นพ่อค้าซื้อขนมมาหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม ถ้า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 เขาไม่คิดกำไรใช่ไหม สมมุติถ้าเขาไม่คิดกำไร เขาก็ขายเราหนึ่งร้อยบาทโอเคไหมฮะ แต่อันเนี้ยเขาไม่ทำเนาะไม่ทำเพราะว่ามันมีค่าเหนื่อยด้วยปกติพ่อค้าซื้อขนมมาหนึ่งร้อยบาทเนาะเขาจะบวกกำไร เพิ่มอันนี้กำไรศูนย์เนาะข้อนี้กำไรศูนย์เขาก็จะบวกกำไรเพิ่มมา กี่บาทก็ได้แต่ข้อนี้พี่ให้ห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นเขาจะขายขนมน้องๆ ได้รายได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ ก็คือพ่อค้าซื้อขนมมาหนึ่งร้อยบาทคือต้นทุนใช่ไหมบวกเพิ่มกำไรเขาเรียกว่าค่าเหนื่อย บวกเพิ่มกำไรค่าเหนื่อยห้าสิบบาท เพราะฉะนั้นเขาก็จะขายน้องๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคไหมฮะ ง่ายมาก ถ้าเกิดน้องจะหากำไร โอเคไหมฮะเราก็จะย้ายข้างสมการจะได้ว่า กำไร เท่ากับ รายได้หรือราคาขายเนาะ ลบกับต้นทุน นี่ก็ได้สมการใหม่ จะจำสมการไหนก็ได้เราก็ย้ายข้างกลับไปกลับมาโอเคนะฮะ ให้พี่ให้จำสมการนี้ก่อนกำไร เท่ากับรายได้ลบต้นทุนเนาะ นี่ไงก็คือเอาต้นทุนบวกอยู่ใช่ไหมย้ายไปเป็นลบ โอเคเนาะ กำไรก็ได้เท่ากับรายได้ลบต้นทุนเอาใหม่นะฮะทวนใหม่ มีสามอย่างรายได้ต้นทุนกำไรพ่อค้าซื้อขนมมาขายเราใช่ไหมเขาซื้อมาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเขาเรียกว่าต้นทุนโอเคนะฮะ เขาบวกค่าเหนื่อยเพิ่มอีกห้าสิบบาทค่าที่บวกเพิ่มเนี่ย คือกำไรจากนั้นบวกได้เท่าไหร่ เขาก็มาขายให้เรา เนาะอันนี้ก็เป็นรายได้ของเขาโอเคนะฮะ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันดูถ้าดูจากสมการนี้โอเคนะฮะพ่อค้าซื้อขนมมาหนึ่งร้อยบาทเนาะ ขายให้เรา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รายได้เขาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพราะฉะนั้น เขาจะได้กำไรหรือสิ่งที่บวกเพิ่มเป็นค่าเหนื่อยเท่าไหร่ครับห้าสิบบาทนะก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบลบหนึ่งร้อยเท่ากับห้าสิบเนาะ โอเคก็มาดูตัวอย่างกันบ้างมีอยู่สามการขายของหลักๆจะมีอยู่สามแบบเนาะ โอเค โอเค ให้น้องๆหากำไรของแต่ละเคสของแต่ละข้อ พ่อค้าซื้อ iPhone เอส หก มาเท่าไหร่ครับ สองหมื่น บาท เพื่อที่จะมาขายต่อ โอเคนะครับ พ่อค้าถ้าพ่อค้าขายในราคา สองหมื่น บาทล่ะ แสดงว่าอะไรครับ ราคาขายเขาขายเท่าไหร่ครับ สองหมื่น บาทเนาะ ต้นทุนเขาซื้อมาเท่าไหร่ครับ ก็ สองหมื่น บาท แสดงว่าเขาไม่คิดกำไรเลยใช่ไหม อืม ถ้าราคาขายเท่ากับต้นทุน เขาเรียกการขายแบบนี้ว่าเท่าทุน นะฮะ เท่าทุน ก็จะไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้หรอกนะเรามาดูกันว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่กำไร หรือค่าเหนื่อยนั่นเอง เท่ากับรายได้ ลดกับ ต้นทุน โอเคเนาะรายได้เท่าไหร่ รายได้เท่ากับราคาที่เขาขายเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ สองหมื่นเนาะ อืม ต้นทุนคือราคาที่เขาซื้อมาก่อนขายก็คือ สองหมื่น เพราะฉะนั้นเขาจะได้กำไรเท่าไหร่ครับ ศูนย์บาท คือไม่มีกำไร พ่อค้าเขาก็จะไม่ขายของวิธีนี้กัน เพราะว่าเขาไม่ได้ค่าเหนื่อยเนาะ ไม่ได้ ค่าเหนื่อย เนาะ เขาก็จะไม่ชอบขายวิธีนี้กันเนาะ โอเค ในกรณีที่สอง พ่อค้าซื้อมา สองหมื่น เหมือนกัน แต่ขายในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นราคาขายเท่าไหร่ครับ สองหมื่น หรือรายได้เท่ากับ สองหมื่น บาทเนาะ ต้นทุนเหมือนเดิมครับ ต้นทุนคือ สองหมื่น ราคาขายคือ สองหมื่นห้าพัน บาทเนาะ ต้นทุนก็คือ สองหมื่น บาท อืม อันนี้ราคาขายหรือรายได้มากกว่าต้นทุน เขาเรียกว่า กำไรนั่นเอง ได้กำไร เขาเรียกว่าได้กำไร วิธีนี้เขาเรียกว่าได้กำไร ได้กำไรเนาะ ได้กำไรเท่าไหร่ล่ะ แล้วก็มาดู กำไร เท่ากับรายได้ หรือราคาขาย ลบกับต้นทุน เนาะ รายได้หรือราคาขายเท่าไหร่ครับ สองหมื่นห้าพัน บาท ลบกับต้นทุนคือเท่าไหร่ครับ สองหมื่น บาท ต้นทุนก็คือราคาที่ซื้อมาก่อนขายเนาะ เพราะฉะนั้นลบกันได้เท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นจะได้กำไรเท่ากับ ห้าพัน บาท นี่คือกำไรนั่นเอง หรือค่าเหนื่อยโอเคนะฮะพ่อค้าเขาก็จะทำแบบนี้แหละ แบบที่เขาทำกันเขาจะซื้อขนมมาหนึ่งร้อยบาทแล้วขายให้เราหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วแต่นะฮะแสดงว่า ขนมที่น้องๆไปซื้อถุงละยี่สิบบาทในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในเซเว่นแสดงว่าเซเว่นเนี่ยหรือร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาซื้อมา ไม่ถึงยี่สิบบาทต่อถุงแน่ๆเนาะโอเค นี่ครับกรณีสุดท้ายครับกรณีนี้ไม่ดีเลยไม่ดีต่อพ่อค้าพ่อค้าขายต่อในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแสดงว่าราคาขายหรือรายได้เขาคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนาะของ iPhone แต่เขาซื้อ iPhone มาเท่าไหร่ครับ สองหมื่น เนาะ สองหมื่น กรณีนี้เขาเรียกว่าขาดทุน ขาดทุนนั่นเองกรณีนี้พ่อค้าจะไม่ชอบเลยเพราะว่าเข้าเนื้อเขาเรียกขาดทุนซื้อของมา สองหมื่น บาทแต่มาขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทไม่ได้อะไรเลยแถมขาดทุนอีก เนาะเพราะฉะนั้นกำไรเท่ากับเท่าไหร่กำไร เท่ากับรายได้ ลบต้นทุนเนาะ รายได้ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ลบต้นทุนคือครับ สองหมื่น บาทเพราะฉะนั้น กำไรเท่าไหร่ครับเลขน้อยลบเลขมากก็เหมือนเลขมากลบเลขน้อยแหละเนาะคือ สองหมื่น ลบ หมื่นแปดพัน ก็คือ สองพัน บาทแต่ถ้าเลขน้อยลบเลขมากเลขจะติดลบด้วย เพราะฉะนั้นถ้ากำไรคิดแล้วติดลบเขาเรียกว่าขาดทุน โอเคเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเรามาทวนกันดีกว่าว่ารายได้กำไรคืออะไร ราคาขายรายได้ ต้นทุนก็คือ ราคาของที่เราซื้อมาก่อนขายที่พ่อค้าซื้อมาก่อนขายเนาะ ส่วนกำไรก็คือค่าเหนื่อยพ่อค้าบอก บวกอีกห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นบวกกันเขาจะมาขายเราหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่คือรายได้ของเขาเนาะพี่บอกว่ารายได้ก็คือต้นทุนราคาที่ซื้อมาบวกกับกำไรค่าเหนื่อยของเขาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นราคาขายหรือรายได้ของพ่อค้าเนาะ พี่บอกเออถ้าเราอยากหากำไรเราต้องย้ายข้างต้นทุนไปลบกับรายได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นได้สมการใหม่มาได้กำไรเท่ากับรายได้ลบต้นทุนใช่ไหมพ่อค้าขายขนมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรายได้ของเขาเขาซื้อมาหนึ่งร้อยบาทแสดงว่าเขาได้กำไรหรือค่าเหนื่อยห้าสิบบาทโอเคไหมครับ ง่ายๆเนาะก็มาดูพ่อค้าขาย iPhone บ้าง iPhone เอส หก เขาซื้อมา สองหมื่น บาทพ่อค้าไปรับซื้อมา สองหมื่น บาทเพื่อที่จะมาขายต่อเห็นไหม เพื่อที่จะมาขายต่อในกรณีแรกพ่อค้าขายต่อในราคา สองหมื่น บาทเลยเพราะฉะนั้นราคาขาย สองหมื่น บาท เท่ากับต้นทุนที่เขาซื้อมา สองหมื่น บาทถ้าเขาขายในราคาเท่าที่เขาซื้อมา เขาจะเรียกว่าเท่าทุนโอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นกำไรการเท่าทุนกำไรก็คือรายได้ลบต้นทุนใช่ไหมก็คือศูนย์บาทนี่ก็คือไม่มีกำไรเขาไม่คิดค่าเหนื่อยเพิ่ม แต่เคสนี้กรณีนี้พ่อค้าก็ไม่ชอบหรอกพ่อค้าปกติจะบวกค่าเหนื่อยคือบวกกำไรเพิ่มอย่างเช่นเคสนี้ พ่อค้าขายในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท จากต้นทุนที่เขาซื้อมา สองหมื่น บาทแสดงว่ากำไรได้เท่าไหร่ครับรายได้ สองหมื่น บาทลบต้นทุน สองหมื่น เอ้ยรายได้ สองหมื่นห้าพัน บาทต้นทุน สองหมื่น บาทเพราะฉะนั้นเขาจะได้กำไร ห้าพัน บาทนี่คือค่าเหนื่อยของเขาซึ่งพ่อค้าก็จะทำแบบนี้กันก็คือบวกกำไรก็คือจะขายหรือได้รายได้มากกว่าที่ตัวเองซื้อของมาขาย เนาะ อืม อย่างเช่นน้องๆไปซื้อขนมตามร้านค้าห้าบาทเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาซื้อมาน้อยกว่าห้าบาทแน่นอนเขาจะซื้อมาสามบาทซื้อมาสองบาทสมมุติว่าเขาซื้อมาสามบาทแล้วขายให้เราห้าบาท เขาก็จะได้กำไรเท่าไหร่ครับสองบาทโอเคนะฮะ เคสสุดท้ายเป็นเคสที่ไม่ดีต่อพ่อค้าเลยก็คือ เขาขาย iPhone หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแต่เขาซื้อมา สองหมื่น บาทแสดงว่าอะไรครับ เขาขาดทุนนั่นเองขาดทุนเท่าไหร่ล่ะ ก็มาดูกำไรเท่ากับรายได้ลบต้นทุนรายได้เท่ากับราคาขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต้นทุนของเขาซื้อมา สองหมื่น บาทเนาะเลขน้อยลบเลขมากเหมือนเลขมากลบเลขน้อยก็คือได้ สองพัน บาทแต่ติดลบเพราะเลขน้อยลบเลขมากถ้ากำไรติดลบเขาเรียกว่า ขาดทุน โอเคเนาะ โอเคถ้าใครเข้าใจแล้วมาทำแบบฝึกหัดข้อนี้เลยแม่ซื้อรองเท้ามาสองร้อยห้าสิบบาท โอเคเนาะ มาดูกัน แม่ซื้อรองเท้ามาสองร้อยห้าสิบบาทเพื่อนแม่บอกเฮ้ยอยากได้ขอซื้อต่อได้ไหม บอกให้ราคาสามร้อยบาทเลยถ้าแม่ขายรองเท้าถ้าแม่ตัดสินใจลองขายรองเท้าแม่จะได้กำไรเท่าไหร่ โอ้ โอเคกำไรเท่าไหร่ เราก็คือขึ้นเลย ขึ้นทำสมการเลยกำไร เท่ากับ ราย ได้ ลบ ต้นทุน เนาะ กำไรเท่ากับรายได้ลบต้นทุนรายได้คือราคาขายครับเขาขายให้เพื่อนเท่าไหร่ครับ สามร้อยบาทนะไม่ใช่สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทคือที่แม่ซื้อมาแม่ขาย ได้เท่าไหร่ก็เป็นรายได้ของแม่ได้เท่ากับสามร้อยบาทเนาะ ต้นทุนเท่าไหร่ครับต้นทุนคือเงินที่ซื้อของมาตั้งแต่แรกก่อนขายคือสองร้อย ห้าสิบบาทเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น แม่ก็จะได้กำไร เท่าไหร่ครับ กำไรเท่าไหร่ครับห้าสิบบาท ตอบเลยไหม ยังเขาถามกำไรก็จริงแต่เขาถามว่ากำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เน้นนะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของกำไรนี่ต้อง ต้องเทียบกับ กำไรขาดทุนเนี่ยถ้าเทียบเนี่ยเขาต้องเทียบกับต้นทุนเท่านั้นนะฮะ เทียบ กับ ต้นทุน นะครับเท่านั้นนะฮะถ้าถามว่ากำไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ต้องเทียบกับต้นทุนต้นทุนคืออะไรครับสองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นคำถามต่อไปก็คือหาหาเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะฉะนั้น ห้าสิบบาทคือกำไรเนี่ย บาท เป็น กี่ เปอร์เซ็นต์ ของอะไรครับของต้นทุนคือสองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ ถ้าจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ต้องเทียบจากต้นทุนเท่านั้นนะฮะต้นทุน โอเค ใช้ความรู้เรื่องเปอร์เซ็นต์ครับอยากหาเปอร์เซ็นต์ อะไรของอะไร หน้าของอยู่บน หลังของหน้าของคือเลขห้าสิบหลังของอยู่ล่างใช่ไหมก็คือสองร้อยห้าสิบ คูณกับหนึ่งร้อยเลย ก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์มา ห้าสิบตัดสองร้อยห้าสิบได้ห้าครั้งใช่ไหม ห้าตัดหนึ่งร้อยได้ยี่สิบครั้งเพราะฉะนั้นจะได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบเลยโอเคไหมฮะ แต่ถ้าใครจำวิธีนี้ไม่ได้จากเรื่องหน้าแรกของเปอร์เซ็นต์ก็ใช้วิธีตั้งสมการฮะก็ตั้งสมการ ห้าสิบบาท เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมกี่เปอร์เซ็นต์เราไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ให้เป็น ให้เป็นตัวอักษรไปเป็น A เปอร์เซ็นต์เนาะของคือคูณใช่ไหม แล้วก็สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ ก็เขียนใหม่เราไม่ชอบเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์มันคิดเลขไม่ได้เปอร์เซ็นต์เห็นเปอร์เซ็นต์ก็เป็นส่วน หนึ่งร้อยโอเคนะฮะ โอเคย้ายให้ A เหลือตัวเดียวเพื่อแก้สมการใช่ไหมก็เป็นห้าสิบใช่ไหม ร้อยหารอยู่เอาไปคูณใช่ไหมสองร้อยห้าสิบคูณอยู่ก็ไปหาร เหมือนแล้วเห็นไหมเหมือนไหมเหมือนไหม ก็จะได้เท่ากับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบเลย โอเคไหมฮะ สรุปก็คือพวกกำไรเนี่ยเรื่องของกำไรขาดทุนเนี่ยเขาจะชอบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ นะฮะกำไรเนี่ยเขาจะชอบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของอะไรต้องเทียบกับต้นทุนเท่านั้นนะต้นทุนก็คือราคาที่เราซื้อของมาก่อนขายหรือพ่อค้าซื้อมาก่อนขาย เนาะ โอเค สรุปแบบฝึกหัดข้อนี้ก็คือ แม่ซื้อรองเท้ามาสองร้อยห้าสิบจะไปขายสามร้อยใช่ไหม ถามว่าแม่ได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแม่ได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์เราต้องหาก่อนว่าแม่ได้กำไรเท่าไหร่ ก็สูตรนี้ครับกำไรเท่ากับรายได้ลบต้นทุนรายได้คือราคาขายสามร้อยบาทตรงนี้ ต้นทุนคือเงินที่ซื้อของมาก็ซื้อรองเท้ามา สองร้อยห้าสิบบาทฉะนั้นลบกันได้กำไรห้าสิบบาทแต่โจทย์เขาถามว่ากำไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องเป็นเทียบกับต้นทุนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะได้คำถามมาว่าเราต้องหาว่าห้าสิบเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ ต้นทุนใช่ไหม เพื่อที่จะตอบเพราะฉะนั้นก็ตั้งเลยว่าห้าสิบบาทเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสองร้อยห้าสิบต้นทุน ใช่ไหมฮะอยากหาเปอร์เซ็นต์อะไรของอะไร นำตัวนั้นที่อยู่หน้าของอยู่บนหลังของอยู่ล่างและคูณด้วยร้อยก็จะได้เปอร์เซ็นต์ โอเคไหมฮะ เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้วิธีนี้ก็ แก้สมการเป็นตั้งสมการเลยห้าสิบบาท เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์เราไม่รู้ให้ติดเครื่องหมายให้ติดตัวอักษรไว้เป็นตัวแปรเปอร์เซ็นต์เนาะ ของคือคูณ สองร้อยห้าสิบบาท เห็นเปอร์เซ็นต์คิดเลขไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นส่วนร้อยโอเคนะแล้วก็ย้ายข้างหา A หรือหาตัวเปอร์เซ็นต์ที่เราไม่รู้มาก็จะได้ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับแล้วมีคนถามอาจจะถามว่าพี่อันนี้ต้องท่องป่ะสูตรนี้กำไร เท่ากับรายได้ลบต้นทุน ต้องจำครับแต่ไม่ต้องท่องเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมาจากพี่จะสอนวิธีการดูอันนี้ให้เนาะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าพี่จะสอนวิธีจำสูตรนี้เนาะว่ากำไรเท่ากับรายได้ลบต้นทุนโอเคเนาะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรคืออะไรรายได้คืออะไรต้นทุนคืออะไรกำไรคืออะไรใช่ไหม รายได้ต้นทุนก็คือ เงินที่เราซื้อของมาเพื่อที่จะขายใช่ไหมเราต้องบวกกับค่าเหนื่อยแล้วก็จะได้เป็นราคาขาย นี่คือวิธีทำวิธีจำนะฮะซื้อของมาเท่าไหร่บวกค่าเหนื่อยคือกำไรนั่นเองก็จะได้รายได้ราคาขาย จะหากำไร ได้จำอันนี้ได้แล้วใช่ไหมถ้าหากำไรก็ย้ายข้างเท่านั้นกำไรเท่ากับรายได้ลบต้นทุนกำไรเท่ากับรายได้ลบต้นทุน โอเคไหมฮะ ก็คือจำ อันใดอันหนึ่งแล้วก็ย้ายข้างเอาถ้าจะ หาอะไรเนาะ ก็จำอันนี้จะง่ายกว่าเพราะมันเป็นเหตุเป็นผลว่า ซื้อของมาเท่าไหร่เพื่อจะขายบวกกับค่าเหนื่อยก็จะได้ราคาที่เราจะขาย โอเคไหมฮะ ถ้าใครเข้าใจอันนี้แล้ว ก็ เตรียมไปหน้าต่อไปเลยนะฮะจะทดสอบว่าตัวเองเข้าใจไม่เข้าใจลองทำตัวอย่างนี้เอง เนาะ เราจะรู้ว่าตัวเองเข้าใจหรือไม่เข้าใจ หน้านี้โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นพี่ก็ขอขึ้นหน้า ต่อไป